ก่อนที่จะเดินทางไปตรวจสอบสถานการณ์ภัยแล้งนะครับนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเป็นสักขีพยานการมอบหนังสืออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินให้กับผู้ที่ไร้ที่ดินทำกินและผู้บุกรุกที่ดินต้องห้ามของรัฐครับติดตามจากคุณภัทราชวนชมครับรายงานสดจากอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับ คุณภัทราเชิญครับ
ค่ะคุณจตุรงค์คุณมณีนาถประชาชนที่ได้รับมอบที่ดินทำกินวันนี้สามร้อยสามสิบเอ็ดรายค่ะซึ่งการจัดสรรที่ดินครั้งนี้จะเป็นตัวอย่างในการแก้ปัญหาที่ดินให้กับพื้นที่อื่นๆด้วยค่ะ
บอกว่าการบริหารจัดการในวันนี้รัฐบาลทุกรัฐบาลต้องนำไปสู่การปฏิบัติในลักษณะที่เป็นการสร้างความเท่าเทียม ให้ทุกคนมีที่ทำกิน นะเพราะที่ผ่านมาก็ทุกคนก็อยู่ในท่ามกลางความหวาดระแวงเสมอมาว่าเออเดี๋ยวถูกจับอีกแล้วบุกรุกเข้าไปถูกจับถูกจับวันนี้รัฐบาลต้องจัดระเบียบแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เห็นใจว่ารัฐบาลไม่สามารถจะหาที่ดินแล้ว แล้วให้สิทธิ สิทธิทั้งหมดในเวลาเดียวกันขณะนี้ไม่ได้จนกว่าที่เราจะทำให้ทุกอย่างมันเข้มแข็งด้วยตัวเขาเองก่อนนะครับมันถึงจะได้วันนี้ขอขอไปก่อนนะคงไม่มีใคร ขัดแย้งนะ ไหนมีใครมีปัญหาไหม
เป็นเสียงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.กล่าวถึงความสำคัญของการมอบพื้นที่ดินสปก.ว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลจัดระเบียบเพื่อให้ชาวบ้านทำมาหากินในพื้นที่ที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะทั้งนี้ยังขอให้ใช้ที่ดินที่มีจำนวนน้อยให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการบริหารจัดการที่ดีซึ่งถือเป็นโอกาสในการปฏิรูปเกษตรกรรมที่ต้องเริ่มจากชุมชนก่อนและยังอยากให้การใช้ที่ดินในจังหวัดอุทัยธานีเป็นแบบอย่างให้กับจังหวัดอื่นด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นสักขีพยานในพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตที่ดินปฏิรูปให้แก่สหกรณ์ปฏิรูปที่ดินระบำจำกัดจำนวนสามร้อยสามสิบเอ็ดรายและยังได้มอบปัจจัยการผลิตให้แก่ผู้แทนสมาชิกสหกรณ์ โดยที่ดินว่างเปล่าในในตำบลลานสักและตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีจำนวนกว่า สองพัน ไร่ที่นำมาจัดสรรครั้งนี้เป็นที่ดินของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ที่นำมาจัดสรรให้ผู้ไร้ที่ทำกินและผู้บุกรุกป่าสงวนทุ่งแฝกและอุทยานแห่งชาติห้วยคดจำนวนสามร้อยสามสิบเอ็ดรายค่ะ กำหนดให้เป็นที่ดินทำกินโดยไม่ให้กรรมสิทธิ์เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับประชาชนในพื้นที่ซึ่งการมอบที่ดินสปก.ครั้งนี้จะเป็นตัวอย่างที่จะขยายไปยังการจัดสรรที่ดินในจังหวัดอื่นๆที่ประสบปัญหาเดียวกันด้วยค่ะ สำหรับมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่สหกรณ์ปฏิรูปที่ดินระบำจำกัดได้มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากภูธรภาคหก รวมกับชุดควบคุมฝูงชนเจ้าหน้าที่กองร้อยน้ำหวานและเจ้าหน้าที่ทหารจากมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดขณะเดียวกันได้ตั้งเครื่องสแกนวัตถุบริเวณทางเข้างานรวมถึงตรวจวัดไข้โดยนักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์อีกด้วยค่ะ ขณะนี้นายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาที่อ่างเก็บน้ำทับเสลาแล้วค่ะ เพื่อรับฟังสถานการณ์ภัยแล้งและน้ำเบื้องต้นนะคะ ทางจังหวัดอุทัยธานีขออนุมัติงบประมาณในการแก้ปัญหาภัยแล้งกว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ คุณจตุรงค์คุณมณีนาถคะ